เราจะพูดอะไรกับพ่อแม่ ที่สูญเสียบุตรไป ได้บ้าง
Perdido un hijo.
เราจะปลอบใจพวกเขาได้อย่างไร ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้ เมื่อคู่สมรสฝ่ายหนึ่งสูญเสียอีกฝ่ายไป พวกเขาก็จะกลายเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย บุตรที่สูญเสียพ่อแม่ไปก็จะกลายเป็นเด็กกำพร้า มีคำพูดหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ แต่เมื่อพ่อแม่สูญเสียบุตรไป ก็ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้ ความเจ็บปวดนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะอธิบายได้ และไม่ใช่เรื่องธรรมชาติที่จะมีอายุยืนยาวกว่าบุตรของคุณ ความเจ็บปวดที่เกิดจากการสูญเสียครั้งนี้รุนแรงเป็นพิเศษ บางครั้งคำพูดให้กำลังใจก็ดูธรรมดาหรืออ่อนไหวเกินไปและไม่ช่วยอะไร แน่นอนว่าคำพูดเหล่านี้หากพูดด้วยความตั้งใจดี ก็อาจทำให้บาดแผลที่รุนแรงสิ้นสุดได้ เพื่อให้พ่อแม่ที่สูญเสียบุตรไปรู้สึกสบายใจ เราต้องฟังพวกเขา อยู่ใกล้ชิดพวกเขาด้วยความรัก ดูแลความเจ็บปวดที่พวกเขารู้สึกอย่างรับผิดชอบ เลียนแบบวิธีที่พระเยซูคริสต์ทรงปลอบโยนผู้ที่ประสบความทุกข์ยาก และพ่อแม่ที่ได้รับความเชื่ออย่างมั่นคงนั้นย่อมสามารถหาความสบายใจได้จากครอบครัวอื่นๆที่ได้กลับมาเกิดใหม่ด้วยความหวัง หลังจากประสบกับโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายเช่นนี้ ให้เราภาวนาเพื่อพ่อแม่ทุกคนที่โศกเศร้ากับการสูญเสียลูกๆ ได้รับการสนับสนุนจากชุมชน และได้รับความสงบในใจจากพระจิต แห่งการปลอบโยน
Corazón.